สวัสดีครับ cactus ริมรั้วนะครับ ลุงเท่งครับ วันนี้หาไม้ไปเปลี่ยนดินดีกว่าครับ ปีกว่าแล้วครับ เริ่มซีดเริ่มโทรมหมดแล้วครับ นี่ต้นนี้ดินก็น้อย เราเอาไปเปลี่ยนดินกัน ต้นนี้ก็สวยดีครับ เปลี่ยนไปยังเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน ต้นนี้เพิ่งจะเปลี่ยน แอล บี นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยครับ ต้นนี้ก็ ต้องเปลี่ยนดินทั้งขยายกระถาง สมควรแล้วครับ ต้นนี้ก็โทรมหมดแล้วครับ มีคราบความชื้น ถ้ามีคราบความชื้นนี่ก็แสดงว่าดินอาจจะแน่น ระบายได้ช้า ต้นนี้ก็น่าจะสวยนะนี่ก็ถ้าเกิดด่างมาครบๆ เดี๋ยว เดี๋ยวลุงไปเลือกไม้ก่อนว่าต้นไหนจะเอาไปเปลี่ยนบ้าง พอแล้วครับ ผมว่าเปลี่ยนแค่นี้ก่อน วันนี้เราเราเรารื้อแค่นี้ก่อนครับ เนี่ยต้นนี้ก็คง ต้องใส่กระถางใหญ่ขึ้น อุ๊ยหนามตำนิ้ว เวลาเราเรารื้อเราจะได้รู้ว่า ต้นไม้เรารากมีปัญหาไหม มีเพี้ยมีราไหม นี่ครับ บางต้นผมก็ใส่มะพร้าวสับ บางต้นผมก็ใส่ถ่าน มีอะไรเหลือก็ใส่อันนั้นไปครับ แสดงว่าที่ใส่ถ่านนี่ ไม่ค่อยดี สู้ใส่มะพร้าวสับไม่ได้ แต่ต้นนี้สิครับบอบบาง จับมารากหลุดเลย แต่ต้นก็แข็งนะครับ แต่ว่ารากไม่มี ไม่เป็นไรครับ แต่ต้นแข็ง เมื่อกี้ไปโดนเขาล้มด้วยไงเขาเลยหลุดออกมาง่ายๆครับ ไหนดูต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยดีครับลายครบๆ ต้นนี้ก็สวยดีครับ เดี๋ยวลุงขอเวลารื้อสักครู่ครับ พอลุงรื้อเสร็จแล้วลุงก็จะมาตัดรากครับ ต้นแบบนี้นะครับรากยาวๆเขียวๆนี่รากเขาจะเยอะหน่อย เราก็ตัดได้เลยครับ ตัดเหลือไว้สักเซนกว่าๆครับ เปลี่ยนดินตอนนี้ก็ดีนะครับอีกสองเดือนหน้าร้อนออกดอกจะได้ผสมดอกเล่นกันครับจะได้ผสมเกสรเล่นกันครับ เผื่อมีเมล็ดสวยๆได้ต้นใหม่ๆ ต้นอย่างนี้มีรากน้อยก็เล็มๆก็พอครับ เล็มเพื่อเป็นการกระตุ้นรากใหม่เขา เนี่ยครับ ต้นนี้น่าเป็นห่วงครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับรากเขาเลยทิ้งให้แห้งไปเลย เขาไม่ค่อยมีสีเขียวเลยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงครับ เดี๋ยวพอเราตัดหมดแล้ว ลุงก็จะเอาไปแช่ยา ยาเร่งรากยากันเชื้อรา แต่ยาเพี้ยคงไม่ใส่ครับเพราะว่าหมดแล้วไม่มียังไม่ได้สั่งมาเลย ประมาณนี้ครับ นี่ แอล บี ไม้เคยดังครับ ต้นนี้ก็สวยครับ แข็งดี แข็งแรง เราเรากดดูเนี้ย ต้นเขาแข็งแสดงว่า ตัวเขาแข็งแรงครับ ตัดให้สั้นๆจะได้ เวลาเราเอาไปลงปลูกจะได้ปลูกง่ายๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงตัดไปก่อนนะครับ นี่ครับ พอเราตัดรากเสร็จแล้วเราก็ มาแช่ไว้ใน น้ำที่เราผสม ยาเร่งราก บี หนึ่ง ก็ได้ครับ ใส่ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ยากันเชื้อรา ถ้าใครมียากันเพลี้ยก็ใส่ไปก็ได้ครับ แต่ลุงใส่แค่สองอย่างครับ แช่ไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ได้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นครับ นี่ครับ ประมาณ สิบ นาทีแล้วเราก็ตักขึ้นเลยครับ แล้วเราก็จะวางผึ่งไว้แบบนี้ครับ สักสองสามวันก็ได้ครับ ขยันเมื่อไหร่ค่อย เอาไปลงปลูกกันครับ ผึ่งเอาไว้ให้โดนลมโดนแดดอ่อนๆมันก็ได้นะครับ ให้เขาแห้งสนิท สักสามวันห้าวันก็ได้ครับ หรือขยันพรุ่งนี้ปลูกเลยก็ได้ แต่ว่าของลุงอ่ะ ของลุงจะชอบ ไม่ขยันก็เลยจะเอาไว้นานหน่อย โอเคครับ วันนี้ลุงแค่รื้อก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เวลาจะปลูกลุงค่อยมาทำคลิปแล้วกันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมลุงเท่ง cactus ริมรั้ว สวัสดีครับ